นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โยธัมมจารีกายเยนะวาจายะอุทะเจตสา อิเทวนังปสังสันติเปจะสักเคปโมทติ ติอิอิอิ น้อมถวายบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนอันประเสริฐของพระพุทธองค์ และเหล่าพระอริยสงฆ์องค์อรหันตสาวกด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอถวายความเคารพไปถึงท่านรองอธิการบดีพระเดชพระคุณดอกเตอร์พระ โสพลพัฒนบัณฑิต ผู้ที่ เป็นผู้บริหาร และคณาจารย์ฝ่ายบรรพชิตทุกท่าน และขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในพระสัทธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่พวกเราเหล่าบริษัทโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ มาลัยหมื่นมาลัยแสนปริทัศน์ พูดถึงที่มาของการฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆมีอยู่สองกัน กันที่หนึ่งก็คือกันมาลัยหมื่น กันที่สองกันมาลัยแสน ในกันที่หนึ่งมาลัยหมื่นแบ่งสองตอน ตอนที่หนึ่งพระมาลัยพบกับ ทุกขตะมานพและก็รับดอกบัวแปดดอกนำขึ้นไปบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ตอนที่สองก็จะพูดถึงกลุ่มเทวดาที่มาเวียนประทักษิณองค์พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี นี่คือกันมาลัยหมื่น มีเทวดาเป็นหมื่นหมื่นองค์ตั้งแต่หนึ่งร้อยองค์ หนึ่งพันองค์ สองพัน สามพัน ไปถึงสิบสองพัน เพราะฉะนั้นก็เป็นแสน ส่วนในกันมาลัยแสนก็พูดถึงสองตอน ตอนที่หนึ่งก็คือตอนที่พระอินทร์ ได้แนะนำให้พระมาลัย ได้รู้จักกับพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นแคนดิเดตที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป และตอนที่สอง พระศรีอริยเมตไตร ก็ได้บอกว่าถ้าใครอยากเกิดพบศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรให้พากันทำสองอย่าง หนึ่งก็คือให้เตรียมเครื่องร้อยเครื่องพันเพื่อบูชาคาถาพัน ที่อยู่ในเวสสันดรชาดก สองก็คือตั้งอกตั้งใจฟังเทศเวสสันดรสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถาให้จบภายในวันหนึ่งวันเดียว เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆมีเพียงเท่านี้ ขยายความออกจากน้อยหนึ่ง มาลัยหมื่นมาลัยแสนเป็นวรรณกรรมอีสาน พ้องกันกับล้านช้าง นั่นก็คือประเทศลาวก็เรียกมาลัยหมื่นมาลัยแสนคือกัน ส่วนอยู่ภาคเหนือเรียกมาลัยต้นมาลัยปลาย ภาคกลางเรียกมาลัยคำหลวงหรือดีกาพระมาลัย ภาคใต้เรียกกาบพระมาลัย ซึ่งเนื้อหาสาระก็พูดอันเดียวกัน แต่ของภาคอีสานเจาะลึกลงเฉพาะตอนที่พระมาลัยขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงแบ่งเป็นสองตอนสองกัน ก็เป็นเรื่องแปลกในภาคอีสาน มีเฉพาะภาคอีสานเนี่ยที่ฟังเทศเวสสันดรเยอะกว่าภาคอื่นๆ สรุปแล้วภาคอีสานฟังเทศเวสสันดรสิบเจ็ดกัน กันที่หนึ่งก็คือกันมาลัยหมื่น กันที่สองกันมาลัยแสน กันที่สามที่สี่ไล่ไปก็คือเวสสันดรชาดกสิบสามกัน และก็ตอนเช้าแห่ข้าวพันก้อนแล้วก็ยังมาเทศสังกาศอีกกันหนึ่งบอกศักราชความเป็นไปของพระพุทธศาสนา และเทศสิบสามกันจบแล้วก็จะมีกันฉลองบอกอานิสงส์ของการฟังเทศเวสสันดรปิดท้ายรายการรวมแล้วสิบเจ็ดกัน นี่คือความยิ่งใหญ่ไพศาลของการจัดงานบุญพระเวสหรือฟังเทศมหาชาติของภาคอีสาน ซึ่งทำทุกปีและก็ทำทุกบ้าน ขอให้มีความสมัครสมานสามัคคีเพื่อรำลึกนึกถึงตัวละครในเวสสันดรชาดก เพราะในเวสสันดรชาดกเป็นชาติที่สรุปคุณธรรมคุณงามความดี บารมีธรรมสามสิบประการครบถ้วนบริบูรณ์ จนส่งผลให้เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบเนื่องไปจากเรื่องเวสสันดรนี้ประการหนึ่ง ประการที่สองก็คือ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเวสสันดรเพื่อเป็นเครื่องปฏิการะตอบแทนบุญคุณผู้หญิงสองคน การที่จะทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้อยู่เบื้องหลังมีผู้หญิงสองคนยืนอยู่ข้างหลังตลอดมา คนที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการจะขอบคุณมากเป็นพิเศษ ก็คือพระนางพิมพา หรือพระนางมัตสีซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องเวสสันดร เพราะถ้าไม่ได้พระนางมัตสีการบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ครบสมบูรณ์ และประการที่สองคนที่ทำให้พระพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธมารดา ในที่นี้ก็คือพระนางผุสดีไปดูพรสิบประการของนางผุสดีที่ขอมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าขอให้ได้ลูกชายที่มีจิตเสียสละตัดได้แม้กระทั่งคอของตนเอง เพื่ออุทิศชีวิต พลีชีพในการทำคุณงามความดี มันไม่มีใครอธิษฐานได้อย่างนี้ แต่ด้วยความเป็นพุทธมารดาบังคับให้พระนางผุสดีจะต้องอธิษฐานจิตอย่างนี้ แล้วก็เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้านำเรื่องเวสสันดรมาตรัสที่นครกบิลพัส และสาเหตุที่ตรัสตามตำนานก็บอกว่าตรัสเพราะฝนโบกขรพัสเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นฝนโบกขรพัสมีนัยยะพิเศษสี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือสีแดงดังเท้านกพิราบ ประการที่สองก็คือตกแล้วไม่เจิ่งนองเหมือนน้ำฝนทั่วไปซึมหายไปในแผ่นดิน แต่บรรยากาศรอบนอก เป็นเหมือนบรรยากาศฝนตกทุกอย่างทุกประการ ประการที่สามก็คือใครต้องการเปียกก็เปียก ใครไม่ต้องการเปียกก็ไม่เปียก ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าโปกขรพัสสะหรือโปกขรพัสคำว่าโปกขระหรือโบกขระก็คือใบบัว วัสสะก็คือน้ำฝน เหมือนน้ำที่ตกลงใส่ใบบัว เพราะฉะนั้นนั่นคือลักษณะพิเศษข้อที่สามของฝนโบกขรพัส ส่วนประการที่สี่เป็น ฝนโบกขรพัสตกเฉพาะในกลุ่มสมาคมพระญาติ ตรงนี้แหละที่บอกว่าทำไมพุทธเจ้ามาตรัสเวสสันดรที่กบิลพัส เพราะต้องการขอบคุณ ในความสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่พระพุทธบิดาพระพุทธมารดา ลูกแก้วเมียขวัญทุกอย่างทุกประการที่ร่วมชาติเวสสันดร ท่านขอบคุณทั้งหมดจะสังเกตเห็นบั้นท้าย ทุกคนที่ร่วมในเวสสันดร เป็นบุคคลผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ในชาติสุดท้าย ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าท่านนำพระเวสสันดรชาดกมาแสดง เพื่อต้องการขอบคุณอย่างยิ่งก็คือผู้หญิงสองคน ก็คือแม่ กับเมีย เพราะถ้าขาดแม่ไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าขาดเมียการเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นในชาติเวสสันดรท่านจึงบริจาคอยู่ห้าอย่าง ที่เรียกว่าปัญจมหาทาน ปัญจมหาทานหรือปัญจมหาบริจาคประการที่หนึ่งก็คือทรัพย์สินภายนอกข้าวของเงินทองทุกอย่างที่อยู่นอกกายพระเวสสันดรตัดสินใจมอบให้กับผู้อื่นที่มาขอได้ด้วยไม่ลังเลใจตั้งใจให้เต็มใจให้และภูมิใจทุกครั้งที่ได้ให้ ส่วนประการที่สองพระเวสสันดร ท่านบอกว่าถ้าใครปรารถนาจะมาตัดแขนขาหน้าหลังควักดวงตาตัดหูตัดแขนท่านจะยอมสละได้ทุกอวัยวะแต่ในเรื่องเวสสันดรไม่มีใครกล้าขอสิ่งนี้แต่ในชาติอื่นๆท่านเคยสละมาแล้ว ส่วนประการที่สามก็คือการสละลูกก็คือพระชาลีกับพระกัณหา และประการที่สี่ที่ห้าก็คือการสละ เมียของตนเอง เพราะฉะนั้นในชาติต่างๆพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ไม่เคยสละลูกกับเมียได้เลย เพิ่งมาสละได้ในชาติสุดท้ายแม้แต่ชีวิตพระองค์ก็ให้มาแล้วในชาติอื่นแต่ลูกกับเมียเพิ่งมาทำได้ในชาติเวสสันดรจึงเป็นเหตุให้แผ่นดินไหวทุกครั้งที่พระเวสสันดรทำทานครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้เวสสันดรชาดกถูกนำมายกกล่าวและก็แสดงทุกครั้งทุกปีเพราะฉะนั้นเมื่อมีงานยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณภาคอีสานงานยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืองานบุญพระเวสฟังเทศมหาชาตินี่เอง พอทีนี้ย้อนไปที่มาลัยหมื่นที่พูดค้างไว้ ในกันมาลัยหมื่นท่านพูดถึงเทวดา ที่พระมาลัยไปเจอสิบสองชุด ในชุดที่หนึ่งท่านได้บริวารหนึ่งร้อย ชุดที่สองได้บริวารหนึ่งพันชุดที่สามได้บริวารสองพัน สามพัน สี่พันจนกระทั่งเป็นหมื่น เป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปถึงสิบหมื่นก็คือหนึ่งแสน แล้วทำไมจึงได้อานิสงส์อย่างนั้นเบื้องต้นคนที่ทำบุญในโลกมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดามีบริวารเท่านั้นเท่านี้เพราะเคยสร้างสมอบรมบุญในทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือหนึ่งการให้ทานสองการสมาทานศีลและสามก็คือการเจริญภาวนาเป็นเหตุที่มาแห่งการเกิดในสวรรค์ทั้งสามประการ แต่ที่พิเศษสูงสุดคนที่ได้เทวดามากที่สุดเป็นแสนเป็นบริวารเพราะอะไร ในตำนานบอกว่ากลุ่มสุดท้าย อานิสงส์ของการสร้างเจดีย์ทราย เพราะฉะนั้นเข้ากับมหาวิทยาลัยของเราตอนนี้ การสร้างเจดีย์ทรายหรือก่อเจดีย์ทรายนั้นคือ หนึ่งพันห้าร้อย ปีถึง สองพัน ปีที่ผ่านมา ยุคปัจจุบันมหาวิทยาลัยมหาจุฬาของเราได้สร้าง พระพุทธ จุฬามณีเจดีย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่าถ้าสร้างเจดีย์ทรายไม่กี่วันก็จะสูญสลายหายไปกับดิน แต่ถ้าสร้างด้วยวัตถุที่คงทนถาวรก็จะอยู่ในโลกนี้ตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นจึงเป็นดำริที่พระผู้ใหญ่โดยเฉพาะหลวงพ่อภาค ที่ท่านมาดำริสร้างพระเจดีย์ที่นี้พร้อมกับท่านรองอธิการบดีของพวกเราและคณาจารย์ผู้บริหารทุกภาคส่วนตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทุกหมู่เหล่าต่างมีส่วนในการทำดีครั้งนี้เพราะฉะนั้นให้ทำเนาได้เลยว่าอานิสงส์สูงสุดได้บริวารมากที่สุดคือการสร้างเจดีย์ตามตำนานของมาลัยหมื่นในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นพระมาลัยหลังจากที่รับดอกบัวแปดดอกจากนายทุกขตะมานพก็คือคนทุกข์ยากเลี้ยงมารดา แล้วก็มารดานั้นตาบอดด้วยบ่มีสิ่งของที่จะให้ทานตักบาตรจังหันไม่มีเลยมองเห็นดอกบัวอยู่ในสระก็เลยลงถอนเอาดอกบัวขึ้นมาถวายให้กับพระมาลัยพระมาลัยเห็นดอกบัวก็บอกว่าวันนี้วันพระแรมแปดค่ำ พระเจดีย์องค์ต่างๆในโลกมนุษย์ข้าพเจ้าได้กราบได้ไหว้แล้วแต่พระเจดีย์ในสวรรค์ข้าพเจ้ายังไม่ได้กราบได้ไหว้จึงเป็นเหตุให้พระมาลัยนำดอกบัวทั้งแปดดอกขึ้นไปไหว้พระ ธาตุเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะฉะนั้นอันนี้คือกันมาลัยหมื่นท่านก็จะสาธยายสองตอนในลักษณะอย่างนี้แต่ท่านขยายเรื่องการบำเพ็ญบุญต่างๆออกมากมายเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาจะขยายความให้ก็เอาประมาณนี้ แล้วก็พระอินทร์ก็นำเที่ยวชี้ให้ดูเทวดาคนนั้นเทวดาคนนี้พระมาลัยจึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความเป็นไปของเทวดา แล้วทีนี้ในกันมาลัยแสนตอนที่หนึ่ง พระมาลัยก็บังก็มีจิตคิดจะนำดอกบัวนี้ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี จึงมีคำถามตอบกับพระอินทร์ว่า ธาตุองค์นี้มีหยังบรรจุอยู่ พระอินทร์ตอบว่าธาตุองค์นี้มีสองอย่างที่บรรจุอยู่ภายใน นั่นก็คือสิ่งที่หนึ่งก็คือผมพระสิทธัตถ์ อันที่สองก็คือ พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจุฬามณีเจดีย์จึงมีความสำคัญมาก เพิ่นบอกว่าเป็นเจดีย์ก่อค้ำแก้มแก้ว ภายในหันมีพระศพผมพระสิทธัตถ์กับพระธาตุเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างไว้เฮ็ดหยังพระมาลัยถามพระอินทร์ พระอินทร์ตอบว่าสร้างไว้เพื่อให้เทวดาได้สั่งสมบุญญาธิการมาไหว้พระธาตุที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้อานิสงส์ทำให้เทวดาที่ตกต่ำหรือเทวดาที่มีบารมีน้อย จะได้ขยับบารมีขยับบุญขึ้นไปอีก การอยู่ในสวรรค์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผล เพราะผมของพระสิทธัตถ์ตั้งแต่วันที่เสด็จออกผนวดริมฝั่งแม่น้ำอโนมา พระองค์ใช้พระขันตัดและก็โยนขึ้นท้องฟ้าพระอินทร์ก็นำพานทองมารองรับ และนำไปบรรจุไว้ที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี และวันที่ถวายพระเพลิงพระบรมสรีพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า วันที่แบ่งพระสารีริกธาตุในคราวครั้งนั้น โทนพราหมณ์แอบเอาพระเขี้ยวแก้วซ่อนไว้ในมวยผมของตนเอง พระอินทร์มองเห็นว่าพระเขี้ยวแก้วถ้าจะอยู่ในมือของพราหมณ์ ผู้ที่มีบารมีไม่มาก คนก็จะไม่ได้อานิสงส์มากเท่าไหร่ จำเป็นที่เราจะต้องอัญเชิญขึ้นบนสวรรค์ชั้นนี้ พระอินทร์เลยลอยจากโทนพราหมณ์ไปบรรจุไว้ด้วยกันกับผมของพระสิทธัตถะในคราวครั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ชาวพุทธไทยทั่วทุกภูมิภาค เวลามีการตายเกิดขึ้น จะต้องมัดธูปเทียนดอกไม้ใส่มือผู้ตาย เป็นนัยยะสำคัญว่าให้นำไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีองค์นี้ นั่นก็คือให้ไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมินั่นเอง แต่พวกเราที่มาร่วมบุญมหาชาติฟังเทศเวสสันดรที่มหาจุฬา เรามาไหว้พระธาตุ จุฬามณีเจดีย์องค์นี้ ชื่อว่าเราได้ไหว้ก่อนที่เราจะตาย ไหว้ด้วยตัวของเราเองชัดเจน แล้วมาทำบุญสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เพื่อให้มหาจุฬาเจดีย์แห่งนี้ เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลแผ่ไปไม่มีประมาณ ในส่วนนี้ นี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งที่พวกเราสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในกันมาลัยแสนช่วงที่สอง พระมาลัยก็ถามพระอินทร์ว่า คนในโลกมนุษย์ในเวลาเขาทำบุญเขาจะปรารถนาอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขาปรารถนาพบพระศรีอาน ก็เลยอยากทราบข่าวว่าพระศรีอานท่านมาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีไหม อาตมาอยากพออยากเห็น พระอินทร์ก็บอกว่าพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ไม่เคยขาดการเดินทางมาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ในวันพระทุกวันพระขบวนแห่ พระศรีอริยเมตไตรคราคร่ำไปด้วยเทพพระบริวารสิทธิสุดลูกหูลูกตา ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลัง มาเพื่อบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เพราะฉะนั้นให้พระ มาลัยคอยสักครู่ แล้วพระมาลัยก็รอจังหวะจนกระทั่งมีขบวนหนึ่ง ซึ่งเป็นขบวนสุดท้าย มีเทพพระบริวารมากมายกายกอง นับไม่ถ้วนสุดลูกหูลูกตา องค์นี้น่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรแน่นอน พระอินทร์ก็บอกว่าใช่แล้วองค์นี้ล่ะ พอได้จังหวะแล้วพระมาลัยเห็นพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีแล้ว จึงขอโอกาสเข้าพบและสนทนาปราศัย ซึ่งเป็นที่มาของการฟังเทศเวสสันดรต่อจากนี้ นั่นก็คือพระมาลัยถามพระศรีอริยเมตไตร ว่าคนในโลกมนุษย์ปรารถนาจะไปเกิดในศาสนาของพระองค์จะมีสิทธิ์ไปเกิดได้หรือไม่ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์บอกได้เลยไม่มีปัญหา ถ้าใครต้องการจะไปเกิดในศาสนาของอาตมาให้ทำสองอย่าง ในภาษาคัมภีร์มาลัยแสนบอกว่า หนึ่ง ให้พากันตั้งฟังธรรมมหาเวท เทศให้จบให้แล้วในมือหนึ่งเดียว สอง ให้พากันแต่งเตรียมไว้ครบเครื่องพ่อพันธุ์อุบมอุบลบัวธูปเทียนพนมไหวพักตบแหล่การของขาวอ่อน ธงแผ่นผ้าเข่าพันก้อนให้แต่งมา นี่คือสองอย่างที่พระศรีอริยเมตไตรบอกพระมาลัยในคราวครั้งนั้น ว่าถ้าใครอยากเกิดพบศาสนาพระศรีอ่านให้ทำสองประการนี้ให้ครบถ้วน เพราะฉะนั้นการฟังเทศเวสสันดรจึงมีการเตรียมเครื่องร้อยเครื่องพัน สมัยโบราณทำอัศจรรย์ให้ถึงพันจริงๆ แต่ปัจจุบันก็เอาละสมัยยุคมันเปลี่ยนในส่วนนี้ แล้วก็สมัยปัจจุบันฟังเทศเวสสันดรไม่ค่อยครบสิบสามกัน เพราะอะไรยุคสมัยใหม่สรุปรวบลัดตัดนิทานลงให้สั้นไปเบิ่งใน YouTube ต่อสักประมาณนี้ เลยไม่มีคนที่สร้างบำเพ็ญเพียรในส่วนของวิริยะบารมี ให้ตระหนักในส่วนหนึ่งว่าพระศรีอริยเมตไตรนี่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่ยิ่งด้วยวิริยะบารมี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปเกิดในศาสนาของพระองค์จะต้องสร้างความเพียรอันยิ่งใหญ่สิมาเหตุเยาะๆแยะๆจ้างก็บ่ได้เกิดในศาสนาของเพิ่น เพราะฉะนั้นเพิ่นบอกไว้ชัดเจนเลยพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระพุทธเจ้าที่ยิ่งด้วยวิริยะบารมีการสร้างสมอบรมบารมีต้องใช้ความเพียรมากคนที่จะเกิดในศาสนาของพระองค์จึงต้องมีความสมดุล balance กับพระศรีอริยเมตไตรด้วยนั่นก็คือต้องสร้างสมอบรมบารมีคนโบราณจึงใช้กุศโลบายในการฟังเทศเวสสันดรสิบสามกันนี่แหละเป็นการสร้างความเพียรหรือวิริยะบารมีให้บุคคลผู้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเวสสันดรให้ครบสิบสามกันพระนักเทศจึงแปลสภาพจากคำพูดธรรมดาเป็นการพูดใส่ทำนองที่เรียกว่าแหล่เข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดความบันเทิงสบายใจสำหรับผู้ฟังและก็จะได้ฟังง่ายเข้าใจง่ายในส่วนนั้นจึงเป็นที่มาของการแหล่ทุกภูมิภาคในเรื่องเวสสันดรทำนองแหล่แต่ละกันแตกต่างกันเหมือนที่พวกเราได้ฟังตัวอย่างนั่นแหละแต่ละกันทั้งสิบสามกันมีคนละทำนองและในทำนองแต่ละองค์ที่เป็นพระนักเทศยังมีทำนองประจำตัวของท่านอีกเพราะฉะนั้นจึงเป็นวิธีการดึงคนเข้าหาธรรมด้วยการแสดงธรรมะบันเทิงให้เกิดขึ้นในงานเวสสันดรทุกครั้งทุกคราเพราะฉะนั้นพระศรีอริยเมตไตรบอกข่าวเล่าแจ้งพระมาลัยอย่างนี้พระมาลัยจึงขอถามประเด็นสุดท้าย บอกว่าขอถามอีกจักข้อหนึ่ง บอกว่ามีบอคนสิบ่ได้ไปเกิดในยุคศาสนาพระศรีอานพระมศรีอานก็บอกว่ามีคนที่จะไม่ได้เกิดไปในยุคพระศรีอานก็คือคนที่ทำอนันตริยกรรมห้าอย่างหนึ่งฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์สี่ทำลายพระพุทธเจ้าจนกระทั่งถึงห่อพระโลหิตและห้ายังสงฆ์ที่สามัคคีกันให้แตกกันถ้าผู้ใดทำสิ่งห้าอย่างโอกาสที่จะพบพระศรีอริยเมตไตรเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือคำสั่งและประเด็นสุดท้ายขอแถมอีกแค่ข้อหนึ่ง โดนปันไดพระองค์สิลงไปเกิด พระศรีอริยเมตไตรบอกว่า ถ้ามนุษย์ในมนุษย์โลกอายุยืนแปดหมื่นปี พระศรีอริยเมตไตรจึงจะเสด็จอุบัติในโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าพิสูจน์และก็น่าวิเคราะห์คำว่า แปดหมื่น เป็นไปได้ไหมว่าท่านเพิ่มตัวเลขให้เยอะ เพื่อที่จะได้สร้างสมบารมีโดยเฉพาะวิริยะบารมีแต่ถ้าจะตีความตามหลวงปู่พุทธทาสท่านตีความบอกว่าใครก็ตามเจริญอริยมรรคมีองค์แปดผู้นั้นจะได้พบจะได้เฝ้าพระศรีอานทุกลมหายใจนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งเพราะพระศรีอริยเมตไตรอยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกคำว่าเมตไตร เป็นคำเดียวกับคำว่าเมตตาหรือเป็นคำเดียวกับคำว่าไมตรีในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกมีความเมตตาศาสนาของพระศรีอานเกิดขึ้นณบัดเดียวนั้นนี่คือการนำมาประยุกต์ใช้ง่ายๆถ้าจะรออีก แปดหมื่น ปีมันเป็นเรื่องไกลตัวและก็เป็นเรื่องในคัมภีร์เพิ่นก็เลยสรุปลงสั้นๆว่าอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกให้หายใจเข้าด้วยเมตตาหายใจออกด้วยเมตตามองกันด้วยสายตาที่มีเมตตาต่อกันพูดกันด้วยคำพูดที่มีเมตตาต่อกันและก็ส่งจิตส่งใจที่มีเมตตาไม่คิดร้ายพยาบาทอาฆาตเคียดแค้นต่อกันในยุคนั้นขณะนั้นก็จะเป็นศาสนาของพระศรีอานในยุคปัจจุบันนี้ได้ เพราะฉะนั้นพระมาลัยเมื่อได้ข่าว จากพระศรีอริยเมตไตรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ลาพระศรีอริยเมตไตรลาท้าวสักกรินทาธิราชพร้อมเทพพระบุตรเทพธิดาที่มาเฝ้าแหนในข่าวครั้งนั้นลงสู่โลกมนุษย์แล้วก็นำเรื่องที่ได้คุยกับพระศรีอริยเมตไตรได้พบพระได้พบเทวดาได้พบพระอินทร์ที่มีบริวารเป็นหมื่นเป็นแสนมาเล่าสู่มนุษย์โลกในชมพูทวีปได้รับรู้รับทราบจึงเป็นที่มาของฎีกามาลัยคำหลวงซึ่งเป็นฎีกาแห่งการ แสดงเรื่องพระมาลัยไปพบพระศรีอริยเมตไตรภาคอีสานเรามาแต่งประยุกต์เป็น มาลัยหมื่นมาลัยแสนเพราะฉะนั้นการปริทัศน์มาลัยหมื่นมาลัยแสนเหมาะสมสมัยได้เวลาพอสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านตั้งกัลยาณจิต ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ตั้งใจทำดีแล้วก็เต็มใจในขณะที่ทำดีนั้นและหลังจากทำดีแล้วก็ให้ภูมิอกภูมิใจปลื้มอกปลื้มใจในการทำดีของตนเองในคราวครั้งนั้นก็จะสมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมะได้อัญเชิญมากล่าวในเบื้องต้นว่าโยธัมมจารีกาเยนะวาจายะอุทะเจตสาเป็นต้นมีนัยยะใจความสำคัญว่าใครก็ตามถ้ามีปกติประพฤติดีทางกายทางวาจาทางใจ เขาอยู่ในโลกนี้ก็จะได้รับการสรรเสริญเยินยอยกย่องเชิดชูบูชาหลังจากที่เขาละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะไปบันเทิงในปรโลกเบื้องหน้าชื่อว่าได้บันเทิงทั้งสองโลกเพราะฉะนั้นทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มีความดี เป็นของตนเองแล้วให้บันเทิงจิตบันเทิงใจในบุญกุศลคราวครั้งนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ศีลทานบารมีธรรมทุกอย่างทุกประการรวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยทุกท่านเจริญด้วยอายุขอให้มีอายุยั่งยืนนานวันนะผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีพลานามัยเข้มแข็งแรงโดยทั่วหน้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระอรหันต์ได้ตรัสรู้ธรรมอย่างไรบรรลุธรรมอย่างไรเข้าถึงพระนิพพานอย่างไร ขอพวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนแห่งการบรรลุธรรมนั้นและเข้าถึงพระนิพพานพบศาสนาพระศรีอานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
กราบขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรมของ ท่านอาจารย์พระครูสุธีคำ